สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับสำหรับคาบเรียนนะครับวิชาภาษาไทยนะครับ วันนี้นะครับวันหยุดสุดสัปดาห์ของเรานะครับ คาบสุดท้ายแบบนี้นะ ก็เป็นภาคต่อนะครับของเรื่องสังข์ทองนะครับพระสังของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะได้เข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับเมื่อวานเราได้ดูเรื่องของผู้แต่งตัวละครที่จะเกิดขึ้นในเรื่องนะครับหรือที่มาต่างๆนะครับเอาหัวใส่ใหม่ก่อน นะครับคือต้องบอกก่อนว่า พอเป็นบทละครนอกเนี่ยนะครับนะก็จะมีความ เนื้อหาการแต่งเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีความจริงจังมากนักนะครับนะถ้าสังเกตดูว่า ไอ้เจ้าเรื่องสังข์ทองเนี่ยถ้าไปดูตามละครช่อง 7ตอนเช้าๆนะวันเสาร์อาทิตย์นะครับละครจักรวงศ์นะเขาจะแสดงออกตลกซะด้วยซ้ำนะครับนะอ้าวทีนี้มาดูว่าเนื้อเรื่องที่เราเรียนตอนนี้มันเป็นเรื่องอย่างไรนะครับกำเนิดพระสังนะ ตัวละครนะจำชื่อไว้นะท้าวยศวิมลนะครับนะจันเทวีจันทานะครับจันเทวี จิตใจงดงามจันทาจิตใจอิจฉาริษยานะครับนะ3ตัวนี้4ตัวนี้จำไว้หลักๆเพียงแค่นี้นะครับนะเปิดไปที่หน้า3นะครับ เล่มนี้นะวันนี้เราจะเรียนไป เล่มหนังสือโค้ดเก่านิดนึงนะ เล่มนี้นะครับนะ วรรณคดีลำนำนะครับ หน้า3นะ ตอนกำเนิดพระสังนะ เนี่ยโค้ดเอารูปของพระสังรูปทองเนี่ยตอนโตมาเนี่ยนะเอามาเฉยๆนะครับนะแต่บอกก่อนว่าตอนที่เรา จะเรียนเนี่ยยังไม่ถึงหรอกนะครับนะพระสังเพิ่งจะออกมาจากหอยซะด้วยซ้ำนะ อ้าว เขาบอกว่ากาลครั้งหนึ่งนะครับมีพระราชาองค์หนึ่งนะครับนามว่าท้าวยศวิมล นะครองเมืองยศวิมลมาอย่างยาวนานนะครับ มีมเหสีอยู่ ชื่อว่านางจันเทวีนะครับนะพูดมเหสีก็พูดง่ายคือ เมียนั่นแหละนะครับนะแล้วก็มีพระสนมนะครับชื่อนางจันทาพระสนมคือเมียรองนะครับนะ นางจันทาเนี่ยอิจฉานางจันเทวีมากนะครับ นางจันทาอิจฉานางจันเทวีที่เป็นมเหสีนะครับจึงหาทางกลั่นแกล้งนะครับเมื่อนางจันเทวีเนี่ยทรงพระครรภ์นะครับก็คือท้องนะครับ ทรงครรภ์ก็คือท้องนะ บอกก่อนการบ้านวันนี้เกี่ยวกับคำศัพท์ยากใครที่เห็นโค้ดบอกคำศัพท์ยากคำไหนก็ นี่ไว้เลยนะครับจดไว้เลยนะ เนี่ยเขียนตัวเล็กๆไว้นะครับนะ และประสูตินะครับประสูติว่าเกิดนะครับ เกิดเป็นพระโอรสออกมานะครับองค์หนึ่งเป็นหอยสังนะครับเกิดมาเป็นหอยสังเลยไม่ต้องถามว่าทำไมคนถึงออกลูกเป็นหอยสังได้นะครับมันคือวรรณคดี นะครับนะมันคือวรรณคดีนะ อ้าว โอ้ลืมเปลี่ยนจอ โอเคเอามาแล้ว นะครับนะมีใครบ้างนะ3ตัวที่จำเมื่อกี้ท้าวยศวิมลนะครับมีมเหสีชื่อจันเทวีมีสนมชื่อจันทา จันทาเนี่ยอิจฉาจันเทวีนะครับนะ ก็เลยกลั่นแกล้งครั้นที่นางจันเทวีเนี่ยจะออกลูกนะครับนะก็คือไม่ใช่ออกลูกสิตั้งครรภ์นะครับนะครับท้องแล้วก็ให้ลูกออกมานะครับเป็นหอยสังนางจันทาเนี่ยจึงยุให้โหรนะครับโหรคือคนทำนายนะทำนายว่าไปเป่าหูนะครับเป่าหูท้าวยศวิมลว่า โหรไปบอกท้าวยศวิมลว่าไอ้เจ้าหอยสังเนี่ยมันจะทำให้เมืองเนี่ยวิบัติล่มจมไปหมดนะครับท้าวยศวิมลก็เชื่อนะครับเชื่อในคำพูดของโหรเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเชื่อเรื่องดวงถูกไหมนะครับแต่พอโหรมาทักเนี่ยก็ต้องฟังไว้สักนิดนึงนะครับท้าวยศวิมลจึงจำใจนะครับขับ ไล่นางจันเทวีพร้อมลูกน้อยหอยสังออกไปจากเมืองนะครับใช้คำว่าจำใจเนี่ยคือตัวเองก็รักนั่นแหละรักลูกรักเมียนั่นแหละแต่ก็ต้องขับไล่ออกไปเพราะโหรเตือนนะครับออกจากเมืองตามคำเพชรทูลของโหรนะครับนะเพชรทูลแปลว่าพูด แจ้งนะครับนะแปลว่าแจ้งให้นะครับนะ และคำยุยงของนางจันทาทั้งที่ยังรักและอะไรนางนะครับเหตุการณ์นี้สร้างความสะเทือนใจให้นางจันเทวียิ่งนัก ก็กลับมาสู่เนื้อเรื่องของเรานะครับ ว่าพรางยกเอาลูกน้อยน้ำเนตรหยดย้อยดั่งฝอยฝนร้องทูลพระองค์ทรงสกลน้องคนมีกรรมจะขอลานะครับ บทแรกเนี่ยจะแสดงความโศกเศร้านะครับของนางจันเทวีนะครับที่ต้องถูกท้าวยศวิมลนะครับไล่ออกจากเมืองพร้อมลูกนะครับนะ ดูรูปจำร่างเสียยังแล้วพระแก้วจะไม่ได้เห็นหน้าจะไม่คืนคงอย่าสงกามิได้รองฝ่าพระบาทไปนะครับนะก็คือ ตัวเขาเองเนี่ยจะต้องออกจากเมืองแล้วนะครับไม่ได้มารับใช้นะครับหรือรองฝ่าพระบาทนะพระบาทพระเท้านะครับ พูดง่ายๆคือไม่ได้มารับใช้ท่านอีกแล้วนะครับนะสิ่งใดเมียได้พลาดพลั้งแต่หลังอย่าให้ขัดอัธยาศัยเมียขอสมาอภัยอย่าได้เป็นเวลาเลยคือ อะไรที่เมียเคยทำพลาดไปนะครับนะคือคิดดูขนาดโดนขับไล่ออกมานะยังแบบ ยังมีความคิดแบบนี้ว่า อะไรสิ่งใดที่ทำพลาดพลั้งไปก็ขอให้อโหสิกรรมกันนะครับนะอย่าให้เป็นเวรต่อกันและกันนะ ให้พ่อยืนอยู่หมื่นปีโลคาอย่ามีพ่อคุณเอ๋ยไม่เยี่ยมม่านทองมองดูน้องเลยทำเฉยเสียได้ไม่นำพานะครับก็คืออวยพรด้วยนะบอกให้อายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ให้อย่ามีโรคนะครับ แล้วก็มีความน้อยใจเล็กๆว่าท่านเนี่ยไล่เมียได้ลงคออย่าไม่ได้สนใจเลยนะครับ นิ่งได้ให้เขามาสั่งเสียตัดเมียเสียได้ไม่ดูหน้า ว่าแล้วนางแก้วบังคมลาสาวใช้ซ้ายขวาก็ตามไปนะครับคือระหว่างที่เดินออกจากราชวังเนี่ยก็เมืองยศวิมลเนี่ยก็มีสาวใช้ตามมาด้วยนะครับ คอยอยู่เถิดเจ้านางสาวสีบุญน้อยนิดมิอยู่ด้วยกันได้ข้าได้เรียกขานวานใช้อภัยอย่าได้เป็นกรรมกันบอกคนใช้ว่าไม่ต้องตามไปหรอกอยู่นี่แหละนะครับนะขอโทษด้วยนะที่ก่อนหน้านี้ต้องให้มารับใช้นะว่าพางนางอุ้มลูกยาจันทาพยักหน้านางสาวสันเดินหน้าโศกกามาพัน กำนันจันทาก็พาไปนะครับนะ ก็คือจันทาเนี่ยเหมือนปั้นหน้าเศร้ามาเลยนะครับนะ บัดนั้น เสนีที่ร่วมอัจฉาสายรับเอาโฉมงามสามวัยสาวใช้ขึ้นไปยังในวังกินเหล้าเมาโป้งโฉงเฉงไม่เกรงไม่ขวยด้วยโอหังเชิญแม่มาพาไปในพ้น ให้พ้นวังรับสั่งจะช้าอยู่ว่าไรนะครับก็คือเหมือนพอนางจันเทวีออกไปเนี่ยนะพวกสาวใช้ต่างๆก็พากันกินเหล้ากินเมากันเต็มไปหมดนะครับนะ ทำให้คนยากลำบากด้วยคราวรวยหาทักรู้จักไม่ที่มีปัญญาก็ว่าไปนี่พูดอะไรไม่ต้องการว่าพางนางเชิญนางลงนาวามิช้าบ่ายบากจากสถาน ทาง15วันกันดารพ้นบ้านไกลไม่มีคนนะครับคือแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยก็ทำการเหมือนไล่ให้นางจันเทวีเนี่ยลงเรือไปนะครับนาวาแปลว่าเรือ นะครับ นะ ครั้นถึงจึงส่งนางเทวีดูหน้าปราณีละเหละหน เสนีที่ได้กินสินบนขัดสนด้วยคนเขา มากมายนะครับนะ ที่อ่านเห็นคำที่เป็นสีสีมาลูกนะบทนี้จะเห็นคำที่เป็นสีสีเยอะนะคำที่เป็นสีสีพวกนี้โค้ชจะบอกให้ว่าเขามีคำแปลนะครับของคำเหล่านี้มาอยู่ท้ายบทนะครับนะ มีไหมไปดูสิ มันอยู่ท้ายเล่มนะครับอยู่ท้ายเล่ม นะ ถ้าสมมติเราอ่านไปแล้วรู้สึกว่าคำยากนะครับเจอคำที่แปลไม่ออกนะให้เราเปิดไปที่หน้า เปิดไปตั้งแต่หน้า111นะครับนะก็จะเจอเป็นลักษณะนี้นะครับนะมันก็จะบอกพวกคำศัพท์ยากที่เป็นสีๆพวกนี้ไว้นะครับนะหาให้ถูกต้องตามตัวอักษรนะครับ อ่ะก็ นะครับก็คือเป็นฉากที่เขาเนี่ยกำลัง จะพานางจันเทวีลงเรือไปนะครับนะ ทีนี้ไหนๆไม่พ้นเป็นคนตายจะลองดาบกลายเล่มนี้ดูเพื่อนกันช่วยฉุดหยุดไว้ผิดไปไม่ได้อย่าจู้ลู่คือ มีทหารที่ติดตามมานะครับนะเหมือนจะฆ่านะครับจะฆ่านางจันเทวีแต่ว่ามีทหารบางคนนะเขาเรียกว่าอะไรห้ามปรามไว้นะครับนะให้นางเป็นไปตามกรรมของนางเถอะนะครับนะเหมือนทหารบางคนก็ยังเป็นคนดีอยู่นะครับนะ ไม่คิดถึงตามกรรมตามเวรนางโฉมตรูจู้รุ่จะพากันวุ่นวายนะครับคือปล่อยนางเป็นไปตามเวรตามกรรมเถอะนะ ไม่คิดถึงตัวกลัวกรรมเวลามาทำง่ายง่ายถึงชั่วดีเล่าเจ้าเป็นนายจะผิดคิดร้ายก็ไม่ดีกลับไปเราจะดีกว่าว่าพางทางนางโฉมศรี ที่ใจเมตตาปานีบ้างข้าวของมีให้ทานนะครับแล้วออกนาวาคาไคดูไปใจหายน่าสงสารฝ่ายว่าเสนีที่เป็นพานงุ่นง่านไม่ไหว้ไม่ลาใครนะครับระหว่างที่ ลงเรือไปเนี่ยก็บางไอ้เจ้าทหารที่เสนีเนี่ยคือทหารนะที่พามานะครับนะ เสนีที่เหมือนว่าจะ เงื้อมีดจะฟันเนี่ยก็เหมือนงุ่นง่านที่มีคนมาห้ามอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะคือน่าสงสารมากนะครับนางจันเทวีเนี่ยนะมีแต่ก็ยังดีที่ก่อนหน้านี้ทำตัวดีเลยมีทหารที่ยังรักนางอยู่นะครับนะรักนางจันเทวีอยู่ว่า ให้นางไปตามทางของนางแต่ทหารก็ขัดไม่ได้นะครับเพราะเป็นคำสั่งของท้าวยศวิมลนะครับที่ต้องไล่ออกนะ ทีเนี้ย ก็จะไปต่อนะครับ บทข้างล่างนะครับเมื่อนั้นมเหสีโสกาอยู่ในป่านะครับพูดถึงเป็นคราวนี้พูดถึงตัวนางเองแล้วนะครับขึ้นจากท่าชาลาไลนะครับท่าน้ำนะ ชาลาไลแปลว่าน้ำ พูดง่ายคือท่าน้ำนะครับ นะ ไม่รู้ที่จะไปแห่งไหนเลยตะกี้ลงเรือมาแล้วถูกไหมแต่ทีนี้ขึ้นมาทางท่าน้ำแล้วทีนี้มาคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้วไม่รู้จะไปไหนแล้วนะครับนะเดินพลางทางอุ้มลูกพลาง เห็นทุกแม่บ้างหอยสังเอ๋ยบุกป่า ไพรแม่ไม่เคยไพรก็คือป่า นะครับ เพราะกรรมซามเชยเจ้าอะไรเนี่ยมองไม่เห็นนะครับเนี่ยนะ ก็คือเหมือนบอกระหว่างที่เดินไปก็บ่นกับลูกไปเพราะเจ้าเลยเนี่ยนะแม่เลยต้องมาลำบากตากตามขนาดนี้ปากก็บ่นไปนั่นแหละแต่ด้วยความรักลูกก็ต้องพาลูกที่เป็นหอยสังไปในจิตใจของแม่ตอนนั้นนะครับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกเนี่ยจะเป็นคนหรือเป็นอะไรหรือเปล่านะแต่พอคลอดออกมาด้วยตัวเองก็ต้องรักษาไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เป็นคนหรือจะได้มาเป็นเพื่อนมีเหมือนไม่มีโอรสาโอรสแปลว่าลูกชายนะครับนะ คำไหนที่โค้ชนึกออกโค้ชก็จะแปลให้เลยนะครับคำไหนโค้ชนึกไม่ออกโค้ชก็จะพยายามแปลรวมๆให้นะ นะครับคือเขาก็บอกมาว่าถ้าสมมุติว่าหอยสังเนี่ยเป็นคนเนี่ยบางทียังพอได้เป็นเพื่อนบ้างนะครับแต่พอเป็นหอยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเพื่อนอะไรเลยนะ ทั้งนี้เพราะ อีจันทานะครับกับไอ้โหรามันรู้กันเนี่ยรู้แผนการและนางจันเทวีไม่ใช่คนโง่นะครับเป็นคนฉลาดรู้อยู่แก่ใจนะครับว่านางจันทากับโหนเนี่ย โหนไอ้เจ้าโหนเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรมันวางแผนซึ่งกันและกันนะทั้งอีสาวสีมันร่วมใจ มันเร่งรัดให้แม่ผายผันทั้งอ้ายเสนาจะฆ่าฟันเสนาคือทหารนะเสนาเสนีเมื่อกี้ครับคนเดียวกันนะครับนะ อัศจรรย์ใจแม่นี้แน่แล้ว พระร่วมห้องน้องยังอาลัยเหตุไรไม่เกรงทูลกระหม่อมแก้วพ่อหลงกลมันแน่แล้วเดินพางนางก็โศกีโศกีแปลว่าเศร้านะครับคือระหว่างทางเนี่ยก็บ่นไปเรื่อยนะครับนะคือมีคนเดียวนะคือแล้วก็ บ่น ท้าวยศวิมลด้วยทำไมถึงไม่เชื่อใจกันเลยนะระหว่างทางก็มีเสียงนะครับเสียงเสือแรดช้างกวางทรายใจหายอกสั่นขวัญหนีเล็ดลอดกรอกลูกกอดลูกและเข้าโศกีเทวีอุ้มสั่งดำเนินไปดำเนินแปลว่าเดิน นะครับนะพูดง่ายคืออุ้ม ไม่ว่าเสียงสารสัตว์จะดังขนาดไหนก็อุ้มแล้วก็เดินไปด้วยความรักลูกนะครับนะแต่ก็บ่นไป เดินไปบ่นไป เดินมาสุริยาร้อนแรงสุริยาคือแสงแดดนะพระอาทิตย์นะครับ พระอาทิตย์นะร้อนแรงแสงใส แลเห็นป่าพนาลัยพนาลัยก็แปลว่าป่านั่นแหละนะโฉมยงดีใจเข้าไปพัน พบสองเท่าปลูกถั่วงานี่เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญในตอนแรกนี้นะครับนะคือด้วยความที่เดินไปด้วยความที่ไม่รู้อะไรอีหนุ่ยเนี่ยอะไรเลยไปพบกับสองตายายนะครับนะนางนั่งวันทาขมีขมันวันทาก็คือไหว้ที่เราไหว้กันนะครับนะ ว่า ฝ่ายว่าสองเราดูหน้ากันยายถามตานั้นทันใดตานี่ดีร้ายจะไม่ตรงมั่นคงดูผิดหาผิด มั่นคงกูคิดหาผิดไม่นัดแนะกันมาหรือว่าลายตาเอาใจออกนอกกันคือเหมือนตาเขา ก็คือเหมือนโชคดีแล้วที่ได้เจอตายายนะอะไรประมาณนี้นะครับนะ ก็เหมือนขอนะครับให้อยู่ด้วยนะ ขอจะอยู่ด้วยนะครับน้อยนั้นหรือรูปร่างอย่างกินนอนยายค้อนตาผัว จน ตาผัวจนตัวสั่น ก็คือเหมือนไอ้ตาเนี่ยพูดง่ายคือตาเนี่ยนะอยากให้อยู่แต่ยายเนี่ยไม่อยากให้อยู่นะครับนะคือเหมือนกลัวว่าจะมาอ่อยตาหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะ ไอ้ผู้หญิงเนี่ยตัวเล็กๆทำงานอะไรได้นะครับนะ ฝ่ายตาโกรธยายเอาไม้รานมึงไม่เห็นความสำคัญด้วยอันใดเอามึงเห็นความสำคัญด้วยอันใดคือตาก็โกรธว่าทำไมไม่ช่วยเขาอะไรประมาณเนี้ย ฝ่ายลูกคาวหลานก็ไม่ว่ามันบ้าอย่าถือแม่ข้าไหว้ แต่มาแต่ตำบลหนใดแจ้งใจให้ยายตาก็คือ ไม่ต้องสนใจมันนะไม่ต้องสนใจยายเลยนะบอกตาว่าเป็นคนเป็นใครมาจากไหนนะ นางเล่าตั้งแต่ต้นจนปลาย ตายายพาไปยังเคหาแกแปลว่าถ้ำแปลว่าที่อยู่นะครับนะ ที่อยู่ นะ จัดเย่าเรือนให้มิได้ช้าด้วยความเมตตาปราณีสุดท้ายก็ตาก็พาไป ก็อยู่ในกระท่อมหลังหนึ่งนะครับนะกับลูกน้อยของเขานะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับน่าจะได้ประมาณครึ่งเรื่องนะ การบ้านวันนี้นะครับ จง เขียน คำ SW นะ จงเขียน คำศัพท์ยากนะครับนะคำศัพท์ที่โค้ชแปลไว้เหล่านี้นะแปลมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยนะครับนะ จำนวน10คำนะครับ พร้อม แปล ความหมาย นะครับ จงเขียนคำศัพท์ยากนะครับพร้อมแปลความหมาย10คำเองนะครับที่โค้ชแปลมาเนี่ยก็เกือบ10อยู่แล้วแหละนะครับนะบางคำเรารู้อยู่แล้วนะบางคำก็ยังไม่รู้นะครับนะอย่างที่บอกว่าไปดูในพจนานุกรมท้ายเล่มนะครับนะ คำสีๆนะมีหมดแน่นอนนะ หน้า111นะครับนะลองไปหาดูนะอยากให้ได้สืบค้นนะครับนะบางงานทำเองได้ก็ไม่ต้องลอกนะครับนะไม่ได้ยากจนเกินไปงานครูโอ๊ตเนี่ยนะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนะครับตอนนี้พบกับตายายแล้วได้บ้านอยู่แล้วนะครับนางจันเทวีถูกขับไล่ออกจากวังมานะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อหอยสังจะได้ออกมาไหมนะครับวันนี้ ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคลิปจะยาวจนเกินไปนะครับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ